ได้ฟังมุมมองของผู้ตรวจการแผ่นดินมุมมองของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปแล้วนะครับมาดูกันในด้านของครอบครัวของผู้เสียชีวิตกันบ้างจากเหตุการณ์นางสาวแพรวาที่ขับรถโดยประมาททำให้มีผู้เสียชีวิตถึงเก้าคนด้วยกันเนี่ยนะครับครอบครัวบอกว่าหลังจากมีการเผยแพร่ข่าวว่านางสาวแพรวานั้นไม่ได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามที่มีการปรากฏในสื่อต่างๆครอบครัวบอกรู้สึกผิดหวังอย่างมากถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับว่าอยากให้คดีนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมครับลองไปฟังเสียงของครอบครัวเหยื่อผู้เสียชีวิตครับ
รู้สึก แปลกใจนิดหน่อยที่ว่าทำไมเขาถึงไปบำเพ็ญประโยชน์โดยที่ไม่ได้แจ้งกับหน่วยงานที่เขาต้องรายงานตัวครับว่าเออเนี่ยคุณถูกคำสั่งศาลนะให้บำเพ็ญประโยชน์ต้องรายงานตัวกับ กรมที่ ควบคุมความประพฤติของเยาวชนเนี่ยครับทำไมคุณถึงไม่ทำตามนั้นอยู่ดีคุณก็เพิ่งมาแจ้งว่าเฮ้ยฉันไปบำเพ็ญประโยชน์มาแล้วนะแบบนี้ครับเพื่อสังคมก็เลยมีคำถามกลับมาว่าเอ้ยทำไม การบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยมันต้องมาจาก ด้วยความเต็มใจที่ต้องไปทำอะครับ
นั่นคือความรู้สึกของนายอิทธิกรจินันทุยานะครับซึ่งเป็นน้องชายของอาจารย์ภิญโญจินันทุยาผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริหารจัดการเทคโนโลยีและสารสนเทศคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับซึ่งก็เป็นเหยื่อหนึ่งในเก้าคนที่เสียชีวิตจากกรณีสาวซีวิครถซิ่งมรณะนะครับซึ่งก็เป็นการขับรถโดยประมาทของนางสาวแพรวาเทพหัสดิน ณ อยุธยาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในช่วงก่อนปีใหม่ไม่กี่วันเนี่ยนะครับเมื่อทราบข่าวจากสื่อว่านางสาวแพรวาไม่เข้าบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะตามเงื่อนไขของกรมคุมประพฤติที่ต้องบำเพ็ญประโยชน์ปีละ สี่สิบแปด ชั่วโมงนาน สี่ ปีรวมแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงแล้วกำลังจะครบกำหนด สี่ ปีวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เนี่ยนะครับทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ก็ตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดจึงไม่มารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่นั่นคือคำถามแรกคำถามที่สองคือแล้วทำไมถึงไม่ยอมเข้าบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะในสถานที่ที่เป็นเครือข่ายของกรมคุมประพฤติลองไปฟังความรู้สึกของครอบครัวเหยื่อซีวิคมรณะกันอีกครั้งครับ
บอกไม่ถูกครับพอมีข่าวมาทีทุกคนหนึ่งก็จะช่วยกันปลอบ ว่าเฮ้ยเป็นยังไงส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะรู้สึกเศร้าที่สุดนะครับก็จะมีของ คุณป้าทองพูนซึ่งเป็นคุณแม่ของคนขับรถเนี่ย คนนี้จะเซนซิทีฟมากคุณป้านี่จะเซนซิทีฟก็คือพอมีข่าวพวกคุณป้าเขาก็จะมีอาการซึมเศร้าเราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ว่าเอ้ยเราต้องอยู่สู้ต่อนะเราต้องช่วยกันต่อไปอย่างเงี้ยครับอย่าไปยอมแพ้กับมัน
เคุณอิทธิพรเนี่ยนะครับก็เปิดเผยอีกว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าคดีแพ่งเรียกร้องให้ชดใช้ค่าเสียหายล่าสุดศาลมีคำสั่งให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายจำนวนเงินประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทมอบให้กับ เก้า ครอบครัวที่ต้องสูญเสียแต่คดียังไม่ถึงที่สุดนะครับเนื่องจากว่ามีการเลื่อนนัดอุทธรณ์จากจำเลยมาแล้วถึง สาม ครั้งพร้อมจะดำเนินคดีถึงที่สุดเพื่อให้กลายเป็นอุทาหรณ์กับสังคมว่าถ้าหากว่าใครทำผิดต้องได้รับโทษและต้องสำนึกผิดในการกระทำของตัวเองนะครับนี่คือสิ่งที่ทางครอบครัวย้ำเอาไว้ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามเสียงความรู้สึกของญาติเหยื่อซีวิคมรณะรวมถึงเรื่องราวของการบำเพ็ญประโยชน์ของนางสาวแพรวาได้ทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ